สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกอีกแล้ว วันนี้กลับมาอยู่ในเกม หนึ่งร้อย ปีใช้ชีวิตให้มีคุณค่า อันนี้จะเป็น part ต่อนะครับ จากครั้งที่แล้วนะ พี่เอกจะลองไปอีกทางหนึ่งดูนะครับ ตอนอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งครั้งที่แล้วเราหนีใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้เราจะลองไม่หนีดูนะ เออเฮ้ย ชีวิตลำเค็ญ จำเป็นต้องมีวิชา อืม คุณตำรวจมาแล้ว เฮ้ย นายอ่ะ ที่เนี่ยมันห้ามมานั่งขอทานนะ มันผิดกฎหมาย รู้ใช่ไหมมันผิดกฎหมาย ไปเข้าห้องขังซะ โห คุณตำรวจใจร้ายมาก ก่อนอื่นต้องแย่งปืนคุณตำรวจก่อน นี่คุณตำรวจหยุดนะ เอ้ย อย่าหันปืนมาทางนี้ฉันกลัว โอเค ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเดินออกไปนะครับ พร้อมกับปืนกระบอกนี้ของตำรวจคนนั้น เชิบ เชิบ ฮ่าฮ่า ระหว่างที่เดินออกไปนั่นเอง มาแล้วนะครับ ยกกันมาหมดเลยนะ ทั้งโรงพักเลยนะครับ มาหมดเลยนะ มีทั้งฮอเฮอก็ลงมาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยอมแพ้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้เราจะตายแน่ตรงนี้ ยอมแพ้แล้วครับ ผมยอมแล้วครับ คุณตำรวจ อ่าโอเค รวบตัวไปได้ ระหว่างนี้นะครับ คุณตำรวจเขาก็จะทำการแบบนะ ถ่ายรูปเซลฟี่คุยกัน เอ้ย ผลงานการจับกุมสุดยอดมาก จับใจกลางเมืองเลย
Roy Momoka.
แล้วก็หัวหน้าก็จะเรียกตำรวจมีหนวดไปนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยพี่เอกขโมยรถหนีไปเลยเนาะ อืม แล้วก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จบไม่สวย คราวนี้เราจะลองนั่งไปในรถดูนะครับ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เอานั่งเฉยๆนะ ฉันจะเอารถไปส่งที่โรงพักเรียบร้อย แล้วเองก็จะต้องโดนจับไว้นะ นี่ตอนนี้เรามาถึงโรงพักนะครับ อ้าวไม่ใช่โรงพักนี่คุณตำรวจ อันนี้มันคุก
Долімейн.
โอ้โห มาถึงก็เจอ โอ้ยนี่เป็น สัสดีคนเดิมเลยนะครับ
Нарамай луна.
<laughs> ให้เราให้เราถอดเสื้อผ้าออกเพื่อตรวจอาวุธนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะลองเลือกเป็นเสื้อลายดูมั่งนะ
Роймомбока.
เอาละกรึบ เย้
Hey.
<laughs> มันจะอารมณ์ดีทำไมเนี่ย อ่ะแล้วก็มาฉากนี้เลยนะครับ ฉากที่เจอกับบาทหลวง
Ah.
อ้าว ไอ้เจ้าเด็กคนนั้นนี่นะ ฉันจำได้ตอนเด็กๆอ่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในพระเจ้า ลองเรียกออกมาช่วยงานดูหน่อย เผื่อจะเชื่อในพระเจ้า ลองไปช่วยดูนะครับ นี่ เรียบร้อย เปิดประตูให้เรียบร้อยแล้ว รีบไปทำงานแล้วก็รีบกลับเข้ามาซะล่ะ <laughs> ล็อกให้อยู่กับบาทหลวง ไม่กลัวบาทหลวงเป็นไรเลยนะครับเนี่ยโอ้โหให้เราไปอยู่กับบาทหลวง เฮ้ยเจอแล้วไขควง เอาละ คราวนี้จะต้องทำการ ปลดลูกกรงออกมาให้ได้พี่เอกรู้สึกว่า เอ่อ ไทม์ไลน์จะคล้ายๆเดิมนะครับก็คือถ้าเราวิ่งไปตรงไหนเนี่ยแล้วมันเป็นเส้นเส้นเดียวอ่ะไม่มีทางแยกนะครับ มันจะได้เหตุการณ์เดิมเกิดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้จะเหมือนตอน part ที่หนึ่งใช่ไหมครับอ่าเหมือนกันเลยนะ ส่วนถ้ามันไปเจอทางแยกเยอะๆนะครับตั้งแต่สองทางขึ้นไปสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยไทม์ไลน์จะเปลี่ยนนะครับเราจะมีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้นสามารถวนกลับมาเล่นได้อีกนะครับเกมนี้ เอาแล้วจะครบแล้วแป๊บหนึ่ง อันสุดท้าย โหอันนี้สปริงแข็งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย นี่คุกแค่นี้มันเอาเราไม่อยู่หรอกไปดีกว่า ประตูสู่อิสรภาพ ทางนู้นไกลมาก ทางนี้ใกล้กว่า โอเคเอาใกล้ไว้ก่อนไปแล้วทางซ้าย เฮ้ยรอเดี๋ยว โอ้เจอแล้ว ฝาท่อ นี่เคว้งทิ้งนะครับทำลายหลักฐาน โอเคไปแล้วนะทุกคน ลาก่อย เฮ้ยอะเชอะเฮิบ โอเคก็พี่เอกตัดมาตรงนี้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเราต้องไปเป็นตลกนะซึ่งเป็นดาวรุ่งมาก แล้วคราวนี้ เราจะต้องกระโดดออกจากเครื่องบินเพราะว่าเครื่องบินระเบิดนะครับ นี่เราก็จะลงไปที่เกาะเนาะ คือถ้าเล่นตรงนั้นมันจะนานมากเลยนะก็เลยขอตัดมาตรงนี้เลยนะครับใครอยากรู้ไปดูตอนที่สองนะครับจะมีให้ ลงมาในเกาะนะครับก็คิดถึงพ่อกับแม่นะผ่านไปหลายวันไม่มีอะไรให้กินนะครับ โอ้โหปีนขึ้นต้นมะพร้าวเก็บอะไรก็ไม่ได้จับปลาก็ไม่ได้เอ้ย เฮ้ยเราเจอชนเผ่าพื้นเมืองครับ แต่ถ้าเราเลือกแบบอยู่เงียบๆไว้ เราจะ ตาย <laughs> อดตายนะครับอ่าเดี๋ยวเข้าไปขอความช่วยเหลือเขาดีกว่าพี่เอกว่าชนพื้นเมืองแปลกๆนะ ใช่ไหม ถ้าจาก part สองนะครับ เท่าที่จำได้ก็คือชนพื้นเมืองเนี่ยเขาจะเป็นเป็นลุงแก่ๆใช่ป่ะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนาะคราวนี้ทำไมเป็นผู้หญิงสองคนก็ไม่รู้นะครับ นี่จับปลาทำอะไรไม่ได้เลย ช่วยด้วยครับ ช่วยผมด้วย ช่วยด้วยนะโอเคตามไปด้วยกันนี่พาไปหาของกิน เฮ้ยมันไม่ได้มีคนเดียวนะครับมีสองคนเนี่ยมีเด็กอีกคนนึง เนาะ น่าจะเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอฝึกด้วยดีกว่า ขอฝึกด้วยนะครับ ผมต้องเอาตัวรอด โอ้โห เข้ายอดหน้าพอดี โอ้ นี่ยิงสามดอกอะ ปีนขึ้นมาพ่อหนุ่ม ปีนขึ้นมา มาเร็ว นายเป็นความหวังของหมู่บ้าน อืม หมู่บ้านอะไรมีกันสามคน หนึ่งปีผ่านไป โชว์ เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ พี่เอกก็เก่งขึ้นมาแล้วนะ ขนาดแบบยิงหมาทีเดียวตาย ว่าแต่ว่ามันมีบนเกาะด้วยเหรอหมา อายุห้าสิบสามแล้วก็ไปห้าสิบหกเลยนะครับ อืม มันมีทางแยกนะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ ปึ๊บ เมือง กับสาวๆที่เกาะ พี่เอกลองเลือกอยู่กับสาวๆที่เกาะดีกว่านะครับ ไปกันเถอะ ผมจะอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนพวกคุณเอง อายุห้าสิบเจ็ดครับ อืม อ้าว ยังไง อ๋อ เธอจะเลือกฉันหรือเลือกน้องสาว มีทางเลือกว่าให้เลือกเป็นพี่สาวนะครับ หรือว่าจะอยู่ร่วมกันสามคน เลือกพี่สาวแล้วกันนะครับ สามคนเดี๋ยวมันจะดูแบบนะ ดูไม่ค่อยดี โอ้ ระหว่างที่เราจะอยู่ร่วมกันนั่นเอง น้องสาวก็เกิดโมโหขึ้นมาครับ อืม คิดว่าฉันเป็นเด็กหรือไง ฝากไว้ก่อนเถอะ นี่ เผา <laughs> เผาเฉย เดี๋ยวก่อน โอ้ ตายแล้ว โอ้โห ใจร้ายมากนะครับ ถึงกับเผากันทิ้งเฉยเลย โอเค งั้นอยู่กันสามคนก็ได้ ไปอยู่กันสามคน หลายปีต่อมา โอ้โห อนาคตมาแล้ว เต็มเกาะแน่นอนนะครับ อายุห้าสิบเจ็ดแล้วจ้า ตอนนี้กำลังขึ้นปีที่ห้าสิบแปดนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จุดเริ่มขาดเยอะขึ้นแล้วก็ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย มีเรืออับปาง มีคนออกมา ดูท่าทางจะร้ายกาจ เอาเป็นว่าเพียงจะเข้าโจมตีคนพวกนี้เลยแล้วกัน นี่ ยา พับ โอ้โห อะไรอะ โห ยังกระใส่อันติเมตทีเดียวตายหมด อ๋อ ไม่ตายครับ จับมานี่ จับมาเป็นทาสรับใช้ เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ โห อายุมากขึ้นนะครับ ก็ต้องแก่ลงเนาะ ขอแปลงร่างก่อน ปึ๊บ ก็เป็นผิวดำเหมือนเดิมนะครับ เอาละ อายุหกสิบเอ็ดปี โอ้ เป็นเกาะที่แบบมีความสุขมาก เฮ้ย มีการทำไร่ทำสวนด้วย อ้าว นี่คนที่พวกเรา เราไปจับเขามานี่ แล้วก็แบบมีเด็กๆอยู่นี่ โอ้ โบกไม้โบกมือ แฟนเราทั้งสองคนโบกไม้โบกมือมา แล้วก็พี่เอกก็นอนหลับอยู่บนก้อนหิน ยังมีความสุขตลอดไป เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> เอาละครับ อาร์ ไอ พี ซะแล้ว อืม มาแล้วพระเจ้านะครับ ก้อนขี้สีรุ้งของเรา โห ทำตังค์ได้ ห้าหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ เป็น comedian อาชีพสุดท้าย ความสุข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจด้วยนะ สำหรับวันนี้เพจก็ต้องไปแล้วจ้า บ๊ายบาย